สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับข่าวบ่งบอกถึงราคาของหุ้นตัวนั้นในแต่ละวันนะครับ มาดูที่ Info นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวราชธานีตัวรัฐครับเขามีโครงการใหม่พร้อมจำนวนหุ้นใหม่ครับ ดูจากหน้า Info นี้นะครับ ก็ตารางให้ดูต่างๆนะครับ การคาดการณ์ต่างๆ ก็ลงรายละเอียดไว้ว่าอะไรยังไงนะครับ เมื่อเราดูตัวนี้เสร็จเราก็มาลองดูที่ราคาล่าสุดนะครับ ผลคือตอนนี้ก็ราคาก็ลดลงไปถึง สี่จุดสองห้า บาทนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาเดิมนั้นอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โดยเมื่อเช้าเปิดมาที่ สี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูราคาย้อนหลังนะครับ ในแต่ละวันก็จะเห็นว่าเขาอยู่ที่เกิน ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับ เมื่อเดือนก่อนนู้นครับที่ สี่สิบเก้า บาทครับ ก็แสดงให้เห็นว่าราคาตกลงมาเยอะนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันแรกที่ราคาร่วงลงมานะครับ ดูแนวโน้มของกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นพุ่งตกลงมาจากตอนแรกอยู่เหนือเส้นสัญญาณตอนนี้ก็ดิ่งลงมาครับ แล้วก็ราคาเปิดแกลบกระโดดลงมา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ เพราะว่าถือว่าเป็นการช้อนนะครับในตำแหน่งของราคาต่ำที่สุดในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ ต่ำกว่าต่ำนะครับ คือ New High เปิดแกลบ New High แล้วก็มีปริมาณเยอะหนาแน่นนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่จะ short ครับ คือเราซื้อได้ที่ประมาณ สี่สิบหก ก็จะดีมากนะครับ ก็ไว้สำหรับ short เพราะว่ายังไงมันต้องมีดีดขึ้นมานะครับ เมื่อเขาเปิด gap ขนาดนี้นะครับ ถือว่าเป็นหุ้นหุ้นดีตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าไปทำการ short อย่าถือนานนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าราคาเขาจะตกลงมานะครับ เพราะว่าเขาเปิด gap ขนาดมีสองอย่างก็จะอาจจะดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาครับ ฉะนั้นก็ช่วยกันพิจารณาดูครับก่อนที่เข้าทำ แต่แนะนำว่าสำหรับท่านที่เล่น short เล่นสั้นน่าสนใจมากนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ เพราะว่าดูแนวโน้มยังมีการทำงานไปข้างหน้า คือมีการดำเนินงานที่น่าสนใจครับสำหรับกลุ่มครับก็ยังสามารถที่จะทำกำไรได้อยู่ครับ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะดิ่งลงมาครับ แต่ดิ่งลงมาก็ตอนนี้ก็ใกล้จะติดก็จะใกล้จะเส้นสัญญาณครับ ก็ยังถือว่ายังเหนือเส้นสัญญาณอยู่ครับ แล้วถ้าดู RS ไอ ครับ เดี๋ยวดู RS ไอ ก่อนครับ ก็จะเห็นว่าดิ่งลงมาที่ สามสิบนะครับ RS ไอ ดิ่งลงมาที่ สามสิบ ครับ ก็ถือว่ายังยัง RS ไอ ที่ สามสิบ ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ยังจะดีดตัวกลับขึ้นมาครับ อันนี้พูดโดยเป็นกลางๆครับ โดยที่มี RS ไอ มากกว่า สามสิบ ก็ถือว่ายังมีโอกาสนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ดูจะเห็นว่าการขึ้นลงของราคา การลงของราคานี้สูงมากทีเดียวนะครับ ปกติราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาท สี่สิบเก้า บาทนะครับ ถึง ห้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้ร่วงลงมาต่ำที่สุดครับ ทำ นิวไฮ แล้วเปิดแก็ปครับ โอกาสขึ้นนั้นยากนะครับ แต่ถือว่าถ้าซื้อได้ตัวต่ำที่สุด ถ้าเปิดมาแล้วเราซื้อที่ สี่สิบหก บาทต่ำที่สุดก็ตอนนี้ก็ถือเป็นช่วงทำกำไรครับ ก็ท่านก็ลอง short สี่สิบแปด บาทนะครับ เวลาเขาดีขึ้นไป แล้วก็ ปล่อยทำกำไรได้แล้วก็ทิ้งออกมานะครับสำหรับตัวนี้ครับราคาก็ยัง สี่สิบ กว่าบาทครับเราดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไปคือตัว BPP นะครับบ้านปู Power นะครับก็หัวข้อหลักก็คือราคาถ่านหินสูงเป็นแค่เสียงรบกวนเปล่าก็ลองงาจากข่าวกราฟแนวโน้มนะครับราคากำลังขึ้นครับก็เป็นของหุ้นตัวนี้นะครับราคาก็ยังยืนเสมอตัวอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับซึ่งราคาค่าของก่อนเปิดวันนี้ก็อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ เช่นเดียวกันถือว่าแข็งแกร่งครับก็มีราคาเฉลี่ยที่ สิบสี่จุดสี่เจ็ด ครับเปิดมา สิบแปดจุดห้าศูนย์ ครับก่อนจะร่วงลงมาที่ สิบสี่จุดสี่เจ็ด ทำไฮขึ้นไปที่ สิบแปดจุดหกศูนย์ ครับก็มีการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นลงครับก็ดูแนวโน้มมีการบายครับก็ตัวนี้ก็น่าจะรักษาไว้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับดูแนวโน้มแล้วก็ยังคงจะไม่ต่ำกว่า สิบแปด แน่นอนดูจากราคา ผ่านๆมาก็ สิบเจ็ด ขึ้นครับมีโอกาสขึ้นไปถึง ยี่สิบ นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีราคาแนวนี้นะครับก็ดูกราฟกับกราฟก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็คงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับราคาก็โค้งลงนะครับหักหัวลงทุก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 อย่างนะครับคือ indicator หักหัวลงทั้งโดยสิ้นเชิงครับทั้งมี parabolic อยู่ด้านบนจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนครับราคาก็คงค่อยๆทยอยร่วงลงมาครับราคาหุ้นนั้นมีทั้งขึ้นและลงได้นะครับตลอดเวลานะครับโดยเราต้องยืนยันด้วยการดู indicator ต่างๆเช่น เอ็ม เอ ซี ดี นั้นหักหัวลงหรือเปล่าครับอยู่เหนือเส้นสัญญาณไหมครับ อาร์ เอส ไอ หักหัวลงอยู่ในตำแหน่ง สี่สิบ หรือว่ามากกว่า สี่สิบ หรือเปล่าครับจะเป็นตัวยืนยันว่าราคานั้นมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปครับตัวถัดมาแล้วครับแล้วก็มาดูตัว RS นะครับ RS ค่ากลับมาเด่นใน สอง เอช คือไตรมาสสองและยังมีประเด็นบวกรออยู่เพียบก็ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง strategy ตามชาร์ตครับการคาดการณ์การรับ product การเติบโตดู strategy ต่างๆนะครับว่ามีโอกาสมีโอกาสเช่นไรดูแนวโน้มของกราฟครับดูราคาเก่านะครับราคาเดิมนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับไปที่ ยี่สิบแปด บาทครับตอนนี้ก็ราคาก็ต่อสู้กันอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับก็โดยราคาเก่าปิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับเมื่อวานนี้นะครับบวกขึ้นมา หนึ่ง บาทนะครับเมื่อวานครับเดิมที่อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทครับแล้วก็เปิดมาที่ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ครับตอนนี้ก็ทำไฮไป ยี่สิบหก บาทก็มีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทครับแนวต้านก็สำคัญอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ ครับดูกราฟกันครับมีจังหวะและโอกาสที่จะทำการกลับราคาขึ้นไปได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันแรกที่มีพาราโบลิกอยู่ด้านล่างนะครับก็คือมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างของราคาแล้วก็เปิดสูงขึ้นไปก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับตามสภาวะตลาด แล้วก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ใกล้จะเหนือเส้นสัญญาณนะครับแล้วก็สำคัญอยู่ที่ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าบาทที่ประมาณ ห้าสิบ กว่า ห้าสิบ กว่าจุด ห้าสิบ กว่าจุดนั้นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ โดยมีตัวยืนยันคือจุดจุดไข่ปลานะครับตอนนี้ก็รอแค่ volume นะครับ volume เข้าครับก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาท ตัวนี้ก็เป็นการเห็นไหมครับว่าเขาจะขึ้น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 ลงลงครับตามจังหวะนะครับลองใส่เครื่องมือซิกแซกเข้าไปจะให้เขาเห็นไหมครับเห็นแล้วนะครับโอเคตามซิกแซกก็มีโอกาสซิกแซกขึ้นไปครับตัวนี้ก็มีโอกาสครับทำกำไรได้นะครับเข้าไป short ได้นะครับสำหรับตัว RS จังหวะ short ต้องดูจังหวะดีๆนะครับเข้ามาสมมติว่ารับที่ ยี่สิบห้านะครับก็กะไว้ที่เราพึงพอใจ ยี่สิบแปด บาทประมาณนี้นะครับตัว JR นะครับตัวถัดมายืนยันครับมองบวกหลังเข้าประชุมกับผู้บริหารนะครับนี่ก็มีกำไรสุทธิที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับก็ถือเป็นจังหวะที่ดีนะครับของ quarter หนึ่งครับกรอบราคาก็แนวโน้มอยู่ระหว่าง แปดจุดเก้าสอง ถึง สิบจุดเจ็ดศูนย์ ต่อหุ้นครับแล้วก็ไปดูนะครับว่า JR นั้นเป็นยังไงมีแนวโน้มยังไงนะครับก็ราคาก็น่าสนใจมากนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า ตอนนี้ ลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับดูจากราคาก็ลงมาจาก แปด กว่าๆนะครับถ้าดูแนวโน้มแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับก็คือเราต้องดูราคาก่อนหน้าแล้วก็ดูราคาแนวโน้มของปัจจุบันนะครับก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับเพราะว่า ตัว RSI นั้นอยู่เหนือ สี่สิบ นะครับถึงแม้จะหักหัวลงเพราะว่ามันจะต้องขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะแล้วก็ตัวนึงก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นอยู่ใกล้ๆเส้นสัญญาณนะครับก็เหมือนกับตอนนี้ก็กำลังสะสมพลังนะครับโดยที่มีตัวยืนยันว่ายังจะติดขึ้นไปก็คือตัวพาราโบลิกจุดไข่ปลานะครับเพราะว่าอยู่เหนือเส้นจุดเหนือจุดไข่ปลาก็หุ้นตัวนี้ก็มีโอกาสสะสมพลังดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับยิ่งมีราคาก่อนหน้าเป็นการกระโดดขึ้นไปการราคานั้นพุ่งตัวขึ้นไปก่อนจะดีดตัวลงมาปิดครับก็ทำให้เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นสูงครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ถ้าท่านจะทำการ short ต้องระวังให้ดีนะครับซื้อที่ราคาต่ำที่สุดนะครับเช่นวันนี้ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับก็รอพุ่งขึ้นไปสัก แปดจุดสี่ ขึ้นไปนะครับก็ปล่อยนะครับอันนี้ ยกตัวอย่างนะครับ short นะครับช่วงนี้เล่นหุ้นอย่าเล่นถือ long นะครับต้อง short นะครับหุ้นที่ถ้าเราคิดว่าไม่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 ดูนะครับว่าราคาตลาดเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะเมื่อวานนี้อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวันนี้ก็ลดลงไป สองจุดสี่ห้า จุดนะครับซึ่งราคาน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วนะครับฉะนั้นช่วงนี้เป็นการเล่นต้องเล่นแบบ short นะครับ short ถือนี่ก็น่าจะมีปัญหาจากหลายๆด้านนะครับแล้วก็ดูปัญหาการเมืองระยะยาวนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับราคาก็เลยต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลงมานะครับแล้วก็ดูเพื่อนบ้านนะครับว่ามีแนวโน้มเช่นไรนะครับแล้วก็ดูมาหนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่ดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่ห้านะครับผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วครับบอกว่า Bangkok Express and Metro นะครับก็ถือว่าเป็นการผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแต่เรายังต้องดูเช็คเพื่อความมั่นใจก่อนนะครับ BEM นะครับอันนี้ราคาก็รู้สึกจะต่ำที่สุดในยังไม่ต่ำที่สุดนะแค่ย่อตัวลงมาในแค่เดือนนี้นะครับโดยเริ่มต้นเดือนอยู่ที่ แปดจุดส สองศูนย์ นะครับต่ำที่สุดนะครับ วันนี้ก็ราคาก็ทำตัวดีดขึ้นไปสูงสุดที่ แปดจุดห้าห้า นะครับถือว่าสูงกว่าเมื่อวานครับดีดตัวขึ้นไปราคาสูงกว่าเมื่อวานนะครับ โดยราคา ปิดเมื่อวานก็อยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้าศูนย์ ครับ วันนี้ก็ทำตัวดีดขึ้นไปที่ แปดจุดห้าห้า นะครับก็ดูแล้วก็จะมีแนวรับอยู่ที่ แปดจุดสามห้า นะครับแล้วก็มีแนวต้านอย่างหนาแน่นอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เราก็รอรับที่ประมาณสัก แปดจุดสองศูนย์ ได้นะครับตั้งรับนะครับย่อตัวมาก็ก็รับไว้นะครับตัวนี้หุ้นเราต้องเล่นหุ้นที่มีประเด็นนะครับมีจากข่าวมี info พวกนี้ไม่กี่วันก็ราคาก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูที่ indicator ต่างๆนะครับว่าอยู่ในจุดดีไหมหรือไม่นะครับถ้าดูจากตัวนี้ก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ ห้าสิบ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับซึ่งถ้าดูจากราคานะครับก็เป็นการขึ้นแล้วโค้งลงครับแล้วก็แท่งเทียนแบบนี้ก็ยังถ้าวันนี้ดีดตัวขึ้นไปปิดที่ แปดจุดห้าห้า ได้นะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นดีดตัวกลับขึ้นมาของราคาได้นะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็คือว่าเราต้องรอรับที่ แปดจุดสองศูนย์ นะครับ แปดจุดหนึ่งแปด จุดต่ำสุดนะครับเพราะว่ามีพาราโบลิกอยู่ด้านบนมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับอันนี้เราก็รอจังหวะนิดนึงนะครับในการจะ short หุ้นเราต้องเราต้องดูแล้วก็รอจังหวะหุ้นแต่ละตัวของเราเราต้องจะทราบว่ามีแนวโน้มขึ้นหรือลงแล้วเราก็ไปรอดักรอตรงนั้นนะครับซื้อจุดที่ต่ำสุดนะครับแบบนี้ก็คือเขายังมีโอกาสที่จะลงมาเห็นไหมครับลงมาที่ แปดจุดสามห้า นะครับเราก็ช้อนไว้ที่ตรงนั้นหรือจะช้อนต่ำกว่าตรงนั้นรอที่ แปดจุดสองศูนย์ ครับก็อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆในการดูราคานะครับของหุ้นที่เขามีข่าวมานะครับมีอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวกึ่งวงในนะครับเพราะว่าเป็นข่าวของ Streaming Pro นะครับแต่ถ้าเรามาดูตรง most active value นะครับก็จะเห็นว่าเขากระพุ้งกระพริบกันตลอดเวลานะครับดูสรุปยอดนิดนึงนะครับว่ามีตัวไหนมั่งก็มี RS เข้ามานะครับหุ้นที่มี info ก็จะมีก็จะต้องหาตัวที่เข้ามาใน most active value หรือ most active volume นะครับเพื่อที่ให้ความมั่นใจว่าหุ้นตัวนี้ยังอยู่ในกระแสนะครับเห็นไหมฮะมี L U S นะครับตัวนี้มี info ยืนยันนะครับมีข่าวนะครับ BEM นะครับหุ้นพวกนี้ ถ้ามีแบบแบบนี้ควรจะดูไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้แน่นอนนะครับถ้ามี info แล้วก็ยังเข้ามาใน most active volume หรือ value นะครับก็แสดงเห็นว่าเขามีโอกาสนี่ก็เป็นแนวโน้มการดูคร่าวๆนะครับก็กรุณากด subscribe ติดตามกดกระดิ่งไว้ครับไว้โอกาสหน้าเราก็มาพบกันครั้งนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ